ชลบุรีพาวนะคะ รางวัลดีเด่นของจังหวัดนะคะ แม่นิพาพรสวัสดีค่ะ พี่นิพาพรสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสาวออน สาวออนบ้านนา
ลำดับที่57นายธนพลทูลเกษม
เรามารับรางวัลกันค่ะ
ลำดับที่58นายถาวรปอจง
บรรยากาศ
ลำดับที่62นางธัญพรตุ้มจิต
สาวออนกำลังใจให้จ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณกำลังใจค่ะ
ลำดับที่ 63 นางสาวปนัดดาศรีโกเศษ
มารับรางวัล โดยผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ เราได้มาแล้ว นี่ ใบรางวัลเราได้รับรางวัลแล้ว
ลำดับที่64 นางสาวพิมลศักดิ์นวม
ไม่ได้ง่ายๆเลยนะคะ
ลำดับที่65นางสาวสุธยาอ่ำทรัพย์ ลำดับที่66นางสาวชวันรัตน์พงษ์วิวชัด ลำดับที่67นางสาวอัชราคงประเสริฐ
YouTube ค่ะ
ลำดับที่71 นางรัชตาหลีโยนิ
ถึงลำดับที่เท่าไหร่แล้วครับ ว่า
บรรยากาศนะคะ บรรยากาศ มีแต่คนหน้าตาสวยๆ
นายศิริศักดิ์เชี่ยววัฒนกุล
YouTube นะคะ
ดีค่ะ
ไปแชร์ได้ค่ะ ชลบุรีค่ะ
ลำดับที่ 73นายสุรพลสิงหโตนิเวศ
รู้สึกยังไงบ้าง
ก็เดี๋ยวดีใจค่ะที่ว่าสินค้าของตัวเองได้มีมาตรฐานของชลบุรีนะคะ คนแบบ
ลำดับที่ 74 นางนิดาพัฒน์สุทธิพงศ์
ที่แบบซื้อไปรับประทานก็จะได้มั่นใจค่ะ
มีมาตรฐานขอบคุณค่ะ ช่องสาววีโอสวยและสุขนะคะ
หนูมานี่ลูกหนู มาถ่ายคู่กับคนสวยหน่อย
อันไหน
อ้อมันเนี่ยค่ะ
ลำดับที่75นางสาวธนิภาวชิราตรียากุล
ถ่ายรูป
ลำดับที่ 77นางกรวลักษณ์ศรีประโชติ ลำดับที่ 80 นางกาญจนาปิยะจิรแพทย์
กล้องนี่สุดยอดมาก
จะมีหน่วยงานภาครัฐนะคะ ก็จะมี สมาพันธ์มี ผู้อำนวยการส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อม
วิทยาลัยเทคโนโลยีแห่งเอเชียค่ะ
ประชาสัมพันธ์จังหวัดชลบุรี ประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดชลบุรี นะคะ มี เครือข่าย ประธานเครือข่ายบีคลับจังหวัดชลบุรี หน่วยงานภาครัฐเยอะแยะนะคะ
ลำดับที่ 84 อุทยานวิทยาศาสตร์ภาคตะวันออก
ได้รับเกียรติจากผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีมามอบให้นะคะ
มหาวิทยาลัยบูรพา
ชมบรรยากาศ ทุกคนค่อนข้าง เยอะนะคะ
ถ่ายรูปกันนะ ได้เลยเอามาคุณเอามา อุ้ยโทรศัพท์วาง
นี่ก็ประธานสมาพันธ์จังหวัดชลบุรี
พี่เป็นเมื่อกี้เราถ่ายรูปพี่เพนยังไม่ได้ส่งให้เลย
ยังค่ะ
อ่ะ สา โอเค
จะไปถ่ายรูปร่วมกัน
นายชัยมาศกิ่งแก้ว
เราทักไลน์มานะ
อยากนะคะ
ขอบคุณมากนะ แต่ว่าคุณบอยบอกว่าขอดูก่อนแล้วยังไม่ส่งเลย
ลำดับที่ 16 นายพรนเรศ ขิมหัก ลำดับที่
ขอบคุณค่ะ
31 นางธนาวดีสุขุมกิจเลิศ
ถ้าไม่ไปรับก็เดี๋ยวเขาเอาประกาศให้เลยอะค่ะ ไม่เป็น
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณพี่กิตค่ะ ขอบคุณ
ลำดับที่ 56